สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ rakna tarot และก็สวัสดีชาวราศีมังกรธาตุดินทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีมังกรกันนะคะ เรามาดูซิว่าความรัก การงาน การเงินของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยส่งผ่านพลังงานความรักผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้กับชาวราศีมังกร ตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเทอญ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักของชาวราศีมังกรกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาครูบาอาจารย์จะส่งผ่านพลังงานถึงคุณคนชาวราศีมังกรว่ายังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ครูบาอาจารย์จะส่งผ่านอะไรถึงคุณบ้างพลังงานใบแรกของชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานใบแรกของชาวราศีมังกรนะคะ เป็น สามเหรียญ แล้วก็ตามด้วย สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ แปดเหรียญ ซึ่ง ในช่วงนี้ของชาวราศีมังกรนะคะ ด้านการเงินของชาวราศีมังกร ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสะพัด นะคะ แต่ก็ คุณ มีความรู้สึกว่า คุณ ต้องการที่จะเก็บเงิน ของคุณไว้ นะคะ เพราะว่า ตอนนี้การเงินของคุณ ก็จะสะพัดอยู่ แล้วก็ มีเงินเก็บ ของคุณไว้อยู่ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณทำงานหนักนะคะ คุณทำงานหนัก แล้วก็เหมือนกับ คุณอาจจะเจออุปสรรค ในชีวิตของคุณ นะคะ ค่อนข้างสาหัสเหมือนกัน สิบดาบ เกิดขึ้น ก็ คุณอาจจะเจอเรื่อง ของ ปัญหาอุปสรรค ซึ่ง ทำให้คุณค่อนข้างจะแย่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของคุณ หรือไม่อาจจะเจอเรื่องปัญหา เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณ ต้องได้หันกลับมา คิดดูในเรื่องการเงิน ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าการเงินของคุณเนี่ยที่คุณ มีอยู่ คุณควรจะเก็บไว้ ดีกว่าที่ จะนำเงินไปลงทุน ดีไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคุณตอนนี้คุณกำลังเจอ อดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะที่คุณทำงานหนัก ก็ มันก็อาจจะส่งผลถึง สุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้องหันมาคิดใหม่ว่าการเงินของคุณเนี่ย คุณควรจะเก็บ ไว้ ดีกว่านะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณจะ การทำบุญนะคะ การทำบุญแล้วก็ สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิของคุณ นะคะ เพราะว่า คุณอาจจะ ณ ตอนนี้ การเงินของคุณ ถ้าตอนนี้คุณมีเงินอยู่ก็ขอให้คุณเก็บเงินของคุณ สะสม เก็บสะสมเงินของคุณไว้ดีกว่านะคะ ถ้าคุณจะเอามาลงทุนมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณ ดูเหมือนคุณจะมี ตอนนี้คุณมีแผนที่จะเดินทาง แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะเดินทางดีไหม นะคะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่ค่อย เหมือนกับจะไม่สะดวก นะคะ ว่าจะมีแผนการเดินทางก็จริง แต่ว่าคุณเหมือนคุณตอนนี้คุณ ยังไม่สะดวกที่ จะเดินทาง นะคะ เรามาขยายกันนะคะว่า สิบดาบที่คุณเจอปัญหาอยู่ คือเรื่องอะไรนะคะ มันเหมือน อ่า คุณได้โยกย้ายนะคะ เหมือนคุณได้โยกย้ายหน้าที่การงานของคุณ นะคะ แต่ว่าการโยกย้ายของคุณเนี่ย คุณก็ยังมองไม่ออกเลยว่า มันจะดีขึ้นหรือมัน จะแย่ลงนะคะ เพราะคุณยังมองไม่ออกเลยว่าถ้าคุณ โยกย้าย คุณมองไม่ออกเลยว่า คุณโยกย้าย หน้าที่ของคุณ คุณจะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าคุณจะกังวลนะคะ ของคุณ คุณจะกังวลเรื่องนี้มากเลย นะคะว่า ถ้ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย การงานของคุณ หรือไม่อาจจะ ย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ คุณก็ยังไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ แต่คุณก็จะ สามารถผ่านอุปสรรคตรงนี้ของคุณได้นะคะ คุณก็จะ อุปสรรคของคุณที่คุณกำลังเจออยู่ คุณก็จะสามารถผ่านได้ แต่โอเคอาจจะ ถ้าคุณมีแผนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับหน้าที่ ที่คุณรับผิดชอบอยู่ นะคะ คุณก็จะมีโอกาส ผ่านมันไปได้ นะคะ แต่คุณก็ต้องใช้ พละกำลังหรือไม่คุณก็ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้คุณ ผ่านตรงนี้ไปได้ แล้วก็คุณก็ ต้องใช้สมาธิ มากๆเลยนะคะในการตัดสินใจของคุณ ครั้งนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็จะเจออุปสรรค ใหญ่อยู่เหมือนกัน หนักอยู่เหมือนกันนะคะสิบดาบไม่มีอะไรหนักกว่าสิบดาบแล้วนะคะ แล้วส่วนด้านการเงินของคุณนะคะ ถ้าคุณมีแผนคิดจะใช้เงิน ไปทำอะไรสักอย่างตอนนี้นะคะ หรือว่าจะขยับขยายหน้าที่ หรือจะขยับขยาย ในสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ หรือว่าคุณจะขยับขยายในสิ่งที่คุณคิดไว้ โดยการที่ นำเงิน โดยการที่คุณจะนำเงินไปลงทุนนะคะ ขยายนะคะว่าห้าเหรียญนี้ คืออะไร เหมือนกับคุณจะต้อง โยกย้ายนะคะ โยกย้าย ไปต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็ โยกย้าย ไปจาก ภูมิลำเนาเดิมของคุณนะคะตอนนี้เหมือนคุณจะต้องมีการโยกย้ายตัวเอง แต่คุณจำเป็นจะต้อง เดินทางนะคะ คุณจำเป็นจะต้องเดินทาง ไปอยู่อีกที่หนึ่ง นะคะ แล้วคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยนะคะตอนนี้ว่า คุณจะเอายังไงดี ขอขยายสี่ดาบนะคะ เหมือนกับคุณจะกังวลอยู่นะคะว่า กังวลกับ เรื่องเก่าๆคนเก่าๆของคุณอยู่ตอนนี้คุณก็ ยัง ไม่แน่ใจนะคะว่า คุณ จะไปดีไหม หรือ จะเอายังไงดี นะคะ กับการ ตัดสินใจของคุณครั้งนี้นะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งขยายนะคะว่า ในสิ่งที่คุณตอนนี้ที่คุณกำลังตัดสินใจคุณกำลังคิดอยู่ คุณกำลังเจออยู่นะคะปัญหาของคุณที่กำลังเจออยู่อุปสรรค ที่มันเจอที่คุณกำลังเจออยู่นี้ นะคะ น่าจะเป็นในด้านการ โยกย้ายเปลี่ยน โยกย้ายแล้วก็เดินทาง คุณน่าจะกำลังมีแผนที่จะเดินทางไป ที่ไหนสักที่หนึ่ง นะคะ อาจจะเป็นด้านการงานของคุณหรือว่าอาจจะย้ายที่อยู่ ของคุณ ไปจาก บ้านเกิด ของคุณก็ได้นะคะซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะ ค่อนข้างที่จะ เครียดและก็กังวลอยู่ตอนนี้ นะคะ มาให้ไพ่ ขยายนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรกับคุณได้บ้างนะคะ ไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไรกับคุณได้บ้าง ขอให้คุณใช้สมาธิและก็การตัดสินใจของคุณนะขอให้คุณนิ่งๆนะคะในการตัดสินใจของคุณ คิดให้ดีก่อน แล้วก็คุณ ต้องใช้สมาธิเยอะๆเลย ในการตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้าคุณใช้สมาธิแล้วคุณก็จะมีโอกาส มองเห็นแล้วก็มองออกเลยว่า คุณจะตัดสินใจยังไงในเรื่องที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องการงานของคุณนะคะ มันเป็นในเรื่องการงานของคุณ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมั่นคงนะคะ คุณมั่นคง แล้วก็มันเหมือนเป็นโชคชะตาของคุณเลย ที่ทำให้คุณได้เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นโชคชะตาของคุณเลย แต่เหมือนกับว่าตอนนี้ข้างหน้าของคุณ มันก็เหมือนกับเจออุปสรรคขวางทางของคุณอยู่นะคะ ขวางทางที่คุณจะไปสู่เป้าหมายของคุณอยู่นะคะ ซึ่งถ้าคุณตัดสินใจตรงนี้ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีมากเลยนะคะ คุณจะมีความสุขมาก ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังมีอุปสรรคขวางหน้าของคุณอยู่ คุณต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะๆมากเลย แล้วก็ใช้สมาธิใช้สติในการตัดสินใจให้มากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณ The Emperor คุณมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย หรือไม่คุณอาจจะเป็นผู้นำก็ได้นะคะ จะเป็นนักบริหารเลยก็ว่าได้นะคะ The Emperor แต่ตอนนี้คุณก็มีความรักนะคะ ตอนนี้คุณเจอความรักที่คุณถูกใจแล้วด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ คุณก็จะผ่านมันไปได้ คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ ด้วยตัวของคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณ คุณ มีสภาวะ การเป็นผู้นำ ของคุณ การตัดสินใจของคุณ คุณสามารถตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองได้ นะคะ แล้วก็ คุณ มีความเป็นผู้นำ ในตัวของคุณเอง และตอนนี้ ส่วนในเรื่องการเงินของคุณก็ โอเคอยู่นะ แต่ก็ขอให้คุณ ระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของคุณ อาจจะทำให้การเงินของคุณ ทำให้การเงินของคุณเจอ ปัญหาได้นะคะ ขอให้คุณวางแผนให้ดีนะคะ คิดให้ดีก่อน เดินทาง นะคะ วางแผนให้ดีก่อน ก่อนที่คุณจะเดินทาง แล้วก็ เหมือนคุณจะมีแผน ไปเฉลิมฉลอง กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ตอนนี้ หรือไม่อาจจะมีแผนที่จะ จัดงาน มีพิธีจัดงาน เฉลิมฉลอง กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณ ดูเรื่องการเงินให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าการเงิน ของคุณ ถ้าคุณมีการเดินทาง คุณ การเงินของคุณอาจจะ เจอกับปัญหาได้นะคะ ขอให้คุณดูให้ดีก่อน นะคะ ในเรื่องการเงินของคุณ ถ้าคุณมีแผนที่จะกำลังจะเดินทาง อาจจะเดินทางท่องเที่ยว หรือไม่ อาจจะเดินทางท่องเที่ยว ไปเฉลิมฉลองกันกับ คนที่คุณรักนะคะ กับคนรักของคุณ หรือไม่อาจจะมีแผนที่จะเข้าสู่ ประตูวิวาห์ ก็ได้นะคะ แต่ถ้า ไม่ว่าจะแผนยังไงก็ตามนะคะ ขอให้คุณ ใช้สติก่อน นะคะ ใช้สติในการตัดสินใจก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะทำให้การเงินของคุณ มีปัญหาได้ ขอให้คุณดูให้ดีก่อนในเรื่องการเงินของคุณนะคะ เรามาให้ไพ่ อีกสำรับหนึ่งนะคะ จะแนะนำหรือว่าจะให้พร คุณ นะคะ ค่ะ คุณเป็นคนที่ คุณ มีโอกาสที่ จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ หรือไม่คุณก็เป็นคนที่ มีเงิน มีทรัพย์สินของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ขอให้คุณ ระวัง การ คบคน ด้วยนะคะ ขอให้คุณระวังการคบคนดูคนด้วยว่า คนที่ เข้ามาติดต่อ กับคุณ ประสานงานกับคุณหรือไม่ก็มา ทำความรู้จักกับคุณ ขอให้คุณ พิจารณาดูดีๆนะคะ ขอให้คุณดูด้วยว่า เขาเข้ามาหาคุณ ด้วยความจริงใจหรือว่าเขามีจุดประสงค์อย่างอื่น ด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ มีสติปัญญานะคะ คุณฉลาด คุณเป็นคนฉลาดอยู่ คุณก็คง คุณก็น่าจะสามารถมองได้ว่า ใคร เข้ามาหาคุณ ด้วยจุดประสงค์อันใดนะคะ เพราะ บางครั้ง คนที่เข้ามาหาคุณ อาจจะ มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝง เพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะคะ แต่คุณ ก็ไม่ต้องกังวลมาก ไปนะคะ เพราะว่า ชีวิตคุณ ก็มีโอกาส เจอกับ สิ่งดีๆที่เป็นสิริมงคลให้กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนใจดีนะคะ ใจดีแล้วก็ชอบทำบุญ ชอบทำบุญทำกุศล นะคะ มันก็เลย จะ ทำให้คุณ ผ่านพ้น หรือไม่ ก็สามารถ มองคน ออกว่า คนที่เข้ามา หาคุณเขามีจุดประสงค์แบบไหนนะคะแต่คุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่อนไหวอยู่เหมือนกันนะคะอารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเพราะว่า คุณ เป็นคนใจดีนะคะคุณเป็นคนจิตใจดี คุณก็เลยจะมีบางครั้งก็จะมีอารมณ์อ่อนไหวบ้างนะคะแต่ขอให้คุณ ใช้สมาธิเยอะๆนะคะในการตัดสินใจของคุณที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ขอให้คุณใช้สมาธิ เยอะๆแล้วก็ยึดหลักของ ความไม่เที่ยง นะคะขอให้คุณยึดหลักของความไม่เที่ยงแล้วคุณก็ จะสามารถ ผ่านตรงนี้ไปได้ นะคะในเรื่องของครอบครัวของคุณด้วย นะคะ คุณอาจจะ ตอนนี้คุณอาจจะมีความกังวลเรื่องของครอบครัวของคุณ นะคะแต่คุณก็ จะมีความสุข สบายนะคะ ทั้งกายและใจของคุณ ขอให้คุณ ยึดหลักตรงนี้ไว้นะคะ ยึดหลัก ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนหรือพระศาสดาของคุณนั่นแหละค่ะ นะคะแล้วคุณก็ เป็นคนที่ ขยันและก็มุ่งมั่น ฝ่าฟันกับ อุปสรรค ได้ ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะคุณมีสภาวะของการเป็นผู้นำ อยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะ ผ่าน ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองนะคะ แล้วก็ คุณก็ มีโอกาสนะคะที่จะมี ทรัพย์สมบัตินะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ ได้ แล้วส่วนเรื่องความรักของคุณนะคะ ก็ คุณก็มีแผนที่ จะเดินทางท่องเที่ยว แต่ขอให้คุณ วางแผนของคุณให้ดีก่อน ก่อนที่คุณ จะ เดินทางไปเฉลิมฉลอง หรือ ไปท่องเที่ยว ตามที่คุณหวังคุณคิดนะคะ กับ คนที่คุณรัก ขอให้คุณ วางแผนของคุณให้ดีก่อน แล้วคุณก็ มีโอกาส มีความสุข กับการเดินทาง ของคุณได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีความสุขกับการงาน การเงิน ความรักนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ